นะครับงานหลวงพ่องานของวัดเรามีข้างหน้าอยู่ ขอบคุณทุกท่านด้วยความรักและความเคารพนะครับ ท่านอย่าไปคิดต่อยอดถ้าไม่ได้อานิสงส์ตรงนี้นะครับ อ่านับนับสรุปยอดเดี๋ยวท่าน ตัวแทนผู้กำกับท่านได้สรุปยอดนะครับในงาน เพื่อจะไม่ต้องถามกันนะครับท่านก็เหนื่อยมาทั้งวันนะครับ
สวัสดีครับ ผมกำลังติดตาม การเปิดห้องนะครับหลวงพ่อกิตติวรรณโณภาสนะครับที่ท่านได้มรณะไปหลังจากที่ลูกศิษย์ลูกหาได้บำเพ็ญกุศล ศพเรียบร้อยไปแล้วนั่นนะครับมื้อนี้กระทั่ง
อ่านับนับนะครับเออ
ลูกศิษย์ลูกหา
นะครับบุญบารมีหลวงพ่อี
นะครับได้ม โอกาสได้มาเปิดห้องของเรานะครับ
ที่ทำไว้วันนี้
ว่าจะเป็นตู้เซฟตู้หยังก็ตอนนี้ก็ออกไป นับเงินนับหยังเรียบร้อยครับนี่คือห้องเล่านะครับ นี่คือห้องเล่านะครับตอนนี้เก็บของเก็บหยังออกไปเรียบร้อยหมดแล้วละนะครับห้องเล่า เบิ่งสังเกตเบิ่งแล้วนะครับสิมี เงินนะครับ มีเงินสดนี่อยู่ทุกมุม นะครับบ่ว่าสิเป็นอยู่ในซองบ่ว่าสิเป็นอยู่ในหยังสิมีเงินสด อยู่อยู่ทุกมุมเลยครับเพิ่น คันมีญาติโยมมาถวายผมเบิ่งแล้วก็บ่น่าเราบ่แกะเราบ่นั่นนะครับเราสิเอาซองมาเก็บไว้ เก็บไว้นะครับเต็มห้องเต็มหยังเราจังซี่ล่ะนะครับบ่เก็บแล้วก็เบิ่งเพิ่นเองผมเบิ่งลักษณะท่านเองก็บ่ได้ไป ไป บอกว่าเงินเบิดบ่อยากเต็มห้องนะครับเงินสดเฉพาะเงินสดที่ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเก็บได้เฉพาะแบงก์นี่ก็ ประมาณจักสี่แสน นะครับบ่น้อยนะครับเป็นเงินในซองในหยังซึ่งที่บ่ได้เกี่ยวกันกับเงินเหรียญเงินหยังเลยก็มูลค่าทรัพย์สินอื่นๆอีกนะครับก็มีหลาย นะครับดังนั้นก็มื้อนี้ผมก็ถือโอกาสนะครับก็ได้มาหาหลวงพ่อท่านอีกเที่ยนึงนะครับมื้อที่ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นได้เปิดห้องก็นี่แหละครับคือห้องเพิ่น นะครับ หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างบานนี่แหละนะครับที่ท่านได้ล่วงลงลงไปนะครับ หน้าต่างบานนี้นะครับ ส่วนยอดนี่อย่างต่างๆเดี๋ยว ทางลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นรวบรวมกันได้จังใดเดี๋ยวผมก็สินำเรียนนำช่องเด้อ นะครับให้พี่พี่น้องๆที่ติดตามช่องของผมกำนันบ้านทงนี่ได้ติดตามต่อไป ผมก็ถือว่าเป็น คนที่ติดตามหลวงพ่อท่านมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ท่าน แต่มีเรื่องมีเล่ามาจนท่านได้มรณะจนถึงบัดนี้แหละนะครับผมก็สินำท่าน ติดตามไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า จนจนกว่า ลูกศิษย์ลูกหาพอดีนับอหย่างต่างๆแล้วนะครับแล้วก็ที่วัดศรัทธาวารินแห่งนี้นะครับผมก็ได้ประวัติอหย่างต่างๆมามากมาย นะครับซึ่งเป็นวัดเก่าแก่วัด หนึ่งนะครับในเขตอำเภอชุมพลบุรีก็ถือว่าเป็นวัดแรกของอำเภอชุมพลบุรีเลยก็ว่าได้นะครับตามที่ผมเบิ่งแล้วนะครับก็น่าจะเป็นวัดแรกของชุมพลบุรีของเฮานะครับนั่นคือวัดศรัทธาวารีแห่งนี้เดี๋ยวขันมีจังไดจะติดตามช่องของผมไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวผมสิรายงาน ทุกท่านนะครับให้ได้รับทราบไปเลยนะครับเด้อเอาก็ติดตามต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ